ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Baldur's Gate 3 อย่างที่เคยบอกเอาไว้ในคลิปสรุปเนื้อเรื่องว่าในโลกของ Baldur's Gate เหล่านักเวทต่างไม่ได้มีพลังเป็นของตัวเอง แต่เป็นการหยิบยืมจากเทพหรือสิ่งมีชีวิตที่สูงชั้นกว่า ในคลิปนี้เราเลยจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นกันครับ ในโลกของ Baldur's Gate มีสิ่งที่เรียกว่าพลังเวทมนต์ดิบอยู่ มันเป็นพลังที่อยู่กับธรรมชาติ เป็นพลังที่มีอยู่ในทุกสิ่ง แต่พลังนี้ยิ่งใหญ่และอันตรายเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะสามารถนำไปใช้ได้ทำให้เกิดการสร้างพลังที่เรียกว่า Weave ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์สามารถควบคุมพลังและใช้เวทมนต์กันได้อย่างปลอดภัย
I'm what one might call a wizard prodigy. And from an early age could not only control the weave, but compose it, much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself, the Lady of Mysteries, the goddess Mystra.
การจะเข้าใจธรรมชาติของเวทมนต์ใน Baldur's Gate ผมอยากให้เพื่อนๆนึกภาพของช่างปั้นหม้อเอาไว้ ที่ไม่ว่าตัวช่างจะเก่งมีฝีมือขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีดินเขาก็ไม่สามารถปั้นผลงานดีๆออกมาได้ ซึ่งดินก็คือสิ่งที่พวกเขาหยิบยืมมาจากโลก นักเวทก็เช่นกัน สิ่งที่พวกเขาทำคือการนำพลังมาดัดแปลงรังสรรค์ใหม่ให้ออกมาเป็นเวทมนต์รูปแบบที่แตกต่างกันออกไป โดยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเวทมนต์ที่เราเห็นจะเป็นการดึงพลัง Weave ออกมาใช้ ซึ่งมันเป็นพลังของเทพที่ชื่อมิสทริลแต่สุดท้ายเธอกลับต้องยอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้อง Weave จากคาซัส ผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเวทที่ทรงพลังที่สุดที่เคยมีชีวิต และเขาต้องการชิงพลังเทพของมิสทริล โดยอาวุธของเขาก็คือเวทมนต์ระดับ สิบสอง ที่มาจากพลังของเธอเอง ความตายของมิสทริลทำให้เวทมนต์หายไปจากโลกในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่เธอจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในชื่อมิสทรา
Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower, a flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. He almost managed, but not quite, and his entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal, roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms until the day Mystra returned. She restored.
โดยความผิดพลาดในอดีตทำให้มิสทราจริงจังกับการควบคุมเวทมนต์มากกว่าเดิม จึงไม่มีใครสามารถใช้เวทมนต์สูงกว่าระดับเก้าได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และผู้คนก็รู้จักมิสทราในฐานะเทพีแห่งเวทมนต์นั่นเอง แต่นอกจาก Weave จะถูกพูดถึงว่าเป็นแหล่งพลังเวทมนต์แล้ว มันยังถูกมองว่าเป็นร่างกายของมิสทราอีกด้วย แต่รูปลักษณ์จริงๆของ Weave ถูกอธิบายไว้ว่า มันเป็นเหมือนกับผืนผ้าที่คลุมดาวทั้งดวงเอาไว้ ซึ่งดาวที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือดาวโทริลที่เราอยู่กันภายในเกม เราจึงจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็มีการใช้เวทมนต์อยู่เต็มไปหมด ขณะที่ดาวอาแบร์จะมีเวทมนต์น้อยกว่าเพราะใช้ได้ยากกว่านั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกเอาไว้ว่าเวทมนต์คือการหยิบยืมพลังจากเทพหรือสิ่งมีชีวิตที่สูงชั้นกว่าทำให้ในจักรวาลไม่ได้มีแค่มิสตราที่เป็นแหล่งพลังเวทมนต์ เพราะนอกจากจะมีวอลล็อกที่ได้พลังจากการทำสัญญากับปีศาจแล้ว จักรวาลนี้ยังมีพลังเวทมนต์จากแหล่งอื่นๆอีก อย่างเช่น Demon Weave ของเทพลอต ราชินีแมงมุมของเผ่าดาวที่อยากแย่งตำแหน่งเทพีแห่งเวทมนต์ของมิสตรา ซึ่งลอตขีดเส้นเอาไว้เลยว่าคนที่จะสามารถใช้พลังของเธอได้จะต้องเป็นเผ่าดาวเท่านั้น แต่ด้วยความที่ลอตเป็นเทพที่มีนิสัยชั่วร้าย ชอบความรุนแรง ชอบการทรมาน ทำให้การสงสัยในตัวเธอถือเป็นความผิดบาป และใครที่หมดศรัทธาในตัวเธอจะต้องถูกลงโทษ นี่จึงเป็นการปกครองด้วยความกลัว ในขณะเดียวกันลอตก็สร้างความวุ่นวายอย่างมากในหมู่ดาว เพราะเธอให้ทุกคนต่อสู้กันเองเพื่อหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุดมาเพื่อรับใช้เธอ แต่คนที่ภักดีทำงานให้กับลอตก็มักจะถูกส่งไปทำงานที่อันตรายและมีอายุขัยที่ไม่ยืนนัก แต่ถึงจะทำตัวห้าวเป็นเผด็จการขนาดนี้ลอตกลับไม่สามารถทำให้พลังของตัวเองเสถียรได้ จนต้องไปดึงเอา Weave ของมิสตรามาช่วย อีกพลังหนึ่งที่ถูกพูดถึงบ่อยคือ Shadow Weave ของเทพชา หาก Weave เป็นพลังด้านสว่าง Shadow Weave ก็คือพลังด้านมืดที่มักถูกใช้กับเวทมนต์ประเภทลวงตาหรือ Necromancy และก็แน่นอนว่าเราไม่สามารถใช้ Shadow Weave สร้างเวทมนต์ที่อยู่ด้านสว่างได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้จักเธอมากขึ้นจากเนื้อเรื่องภายในเกมครับ โดยคนที่สามารถใช้พลังนี้ได้คือคนที่นับถือในตัวชา หรือไม่ก็ต้องทำสัญญากับชาเป็นพิเศษ แต่ด้วยนิสัยของชาทำให้บางครั้งเธอก็ปิดกั้นไม่ให้บางคนใช้พลังของเธอได้ และคนที่เลิกใช้ก็มักจะกลายเป็นคนเสียสติทำให้ส่วนใหญ่แล้วเมื่อใช้ Shadow Weave จะเข้าแล้วออกไม่ได้ ซึ่งอันที่จริงมิสตราเองก็สามารถปิดกั้นพลังได้ไม่ต่างจากชา แต่มิสตราไม่เคยทำแบบนั้น เพราะเธอต้องการให้ทุกคนสามารถใช้เวทมนต์ได้จริงๆ แต่ด้วยแนวทางและนิสัยที่ตรงกันข้ามทำให้ชาตั้งตัวเป็นศัตรูกับมิสตราด้วย จนทำให้เกิดบางจุดบนผืนผ้า Weave ของมิสตราที่ขาดหายไป กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้ Weave ได้ ที่เรียกว่า Dead Magic Zone ขณะที่พลัง Shadow Weave ยังคงใช้งานได้ในพื้นที่นั้นตามปกติ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นเทพหรือปีศาจไม่จำเป็นต้องดึง Weave มาใช้เป็นเวทมนต์ทำให้พวกเขายังคงสามารถใช้พลังได้ในพื้นที่นี้เช่นกัน เหตุการณ์นี้ดำเนินไปจนมาถึงช่วง Time of Trouble ที่เหล่าเทพถูกขับไล่ลงมาให้อยู่ร่วมกับมนุษย์ มิสตราได้เดินทางกลับขึ้นสวรรค์ไปหาเทพเอโอเพื่อขอคำชี้แนะว่าเธอควรทำยังไงต่อไปในฐานะเทพีแห่งเวทมนต์ แต่เธอกลับถูกเฮมเทพที่ทำหน้าที่ปกป้องประตูสวรรค์ขวางเอาไว้จนเกิดการต่อสู้ขึ้น และมิสตราก็ถูกฆ่าตายอีกครั้ง เทพเอโอจึงได้แต่งตั้งให้นักเวทหญิงที่ชื่อมิดไนท์ขึ้นมาทำหน้าที่ดูแลเวทมนต์แทน แต่ไม่นานเธอก็ถูกซีริกเจ้าแห่งคำลวงที่ร่วมมือกับชาฆ่าตาย เพื่อที่คนทั้งโลกจะได้หันมาใช้พลัง Shadow Weave ของเธอแทน เมื่อไม่มีผู้ดูแลเวทมนต์ คนทั่วโลกก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ในช่วงเวลานั้น แต่เรื่องนี้กลับไม่เป็นไปตามแผนที่ชาวางเอาไว้ เพราะในช่วงที่โลกไม่มีพลัง Weave Shadow Weave ของชาก็ล่มไปด้วย Demon Weave ก็เช่นกัน ทำให้ถึงแม้เราจะไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสองพลังนี้มากนัก แต่เห็นได้ชัดว่า Shadow Weave ยังต้องพึ่งพา Weave ของมิสตราอยู่ ต่อมาในช่วงเวลา สิบสาม ปีก่อนเหตุการณ์ใน Baldur's Gate ภาคที่ สาม เดิมทีมิสตราได้แบ่งพลังส่วนหนึ่งของตัวเองเอาไว้บนโลก ไม่ว่าจะเป็นกับสิ่งมีชีวิต สิ่งของหรือสถานที่ตามคำสั่งของ เอ โอ เทพเจ้าสูงสุด เพื่อให้ Weave ยังคงเสถียรหากเกิดอะไรขึ้นกับเทพที่เป็นผู้ดูแล และผู้ที่ได้รับพลังนี้ยังมีหน้าที่ต่อสู้กับภัยที่เป็นอันตรายต่อ Weave อีกด้วยทำให้ผู้ถูกเลือกกลุ่มนี้ที่ถูกเรียกว่า Anchor of the Weave มีพลังเวทที่สูงกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็มี Anchor ที่เราพอจะคุ้นหน้ากันอยู่บ้าง นั่นคือเกลหนึ่งใน companion ที่เราจะได้เจอตั้งแต่ต้นเกม แต่เขาถูกยึดพลังคืนไปแล้วหลังทำเรื่องลับหลังมิสทราเพราะอยากครอบครองพลังมากกว่าที่มีอยู่ โวโลที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าถูกเลือก เพราะมิสตราตั้งใจเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ เพื่อให้พลังส่วนหนึ่งของเธอยังปลอดภัยอยู่เสมอ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้โวโลมีอายุขัยที่ยืนยาวกว่ามนุษย์ปกตินั่นเอง และเอลมินสเตอร์ จอมเวทผู้ปกป้องโลกมานับครั้งไม่ถ้วนทำให้หลังจากที่โลกเสียเวทมนต์ไปเพราะการตายของมิดไนท์ก็เป็นเอลมินสเตอร์นี่แหละที่สัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยววิญญาณของมิสตราในหมีตัวหนึ่ง เขาจึงช่วยเธอฟื้นฟูพลังนำพลังเทพกลับมาและซ่อมแซมพลัง Weave ดาวโทริลจึงกลับมามีเวทมนต์ใช้กันอีกครั้งทำให้สุดท้ายถึงแม้จะมีเทพองค์อื่นที่พยายามทำเหมือนกับที่มิสตราทำหรือแม้แต่พยายามกำจัดเธอเพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นมาเป็นเทพีซะเอง แต่คนที่ถือพลังเวทมนต์เอาไว้มากที่สุดก็ยังคงเป็นมิสทราเทพีแห่งเวทมนต์เราจึงจะเห็นว่ามีผู้คนมากมายที่บูชาเธอ และเรายังสามารถไปดูรูปปั้นของเธอได้ที่วิหารในเมืองบอลเดอร์เกตอีกด้วยครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ